อู้ยอดผักติ้วค่ะ เดี๋ยวเด็ดไป หาปลาแกงใส่ดีกว่าเดี๋ยวต้องไปถามนะคะว่ามีปลาเหลือบ้างไหม อู้ดูแกงดูสิ ยอดอวบมากเลย ผักติ้วนี่ต้องเด็ดนะคะ ต้องเด็ดต้องหักให้เขาแตก มีเรื่องจะแจ้ง FC นะคะเนื่องจากว่า คุณตาแหวงนะคะ ต้นมะนาวทิ่มตาระหว่างที่ไปเก็บผักบุ้ง แล้วทิ่มเนี่ยมันไม่โดนลูกตาแต่โดนขอบตาทำให้เกิดอาการตาแดงนะคะปรากฏว่าก็ลูกก็ไม่สบายใจกลัวเส้นเลือดฝอยอะไรมันแตกหรือเปล่าตาถึงแดงก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลบ้านลาด ปรากฏว่าหมอจับแอดมิทเพราะว่าความดันต่ำค่ะ ความดันต่ำยังไงก็ไม่ขึ้นด้วยนะคือพยายามที่จะเช็ค 2-3 รอบก็ความดันต่ำก็เลยให้นอนโรงพยาบาล1 คืนค่ะคุณตาแหวงโดยที่อาการก็ไม่ได้มีอะไร เดี๋ยวลูกชายจะไปเยี่ยมค่ะจริงๆก็มีลูกสาวเฝ้าอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปเยี่ยมคุณตากันนะคะไปให้กำลังใจ เรามาถึงโรงพยาบาลบ้านลาดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมพ่ออาจจะไม่ได้ถ่ายรูปให้ดูนะคะเพราะว่าในโรงพยาบาลก็คงไม่ได้ให้ถ่ายแต่ว่าเดี๋ยวจะมาออกมาอัปเดตอาการให้ฟังนะคุณกำภูเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ ถึงแล้วนะคะ โอ้พี่ตุ๊กอุตส่าห์มาเยี่ยมเอาอัปเดตอาการหน่อยแล้วเยี่ยมคุณพ่อแล้วเป็นไงบ้าง
ครับก็ปกติแล้วฮะความดันอะไรต่างๆแต่ว่าคุณหมอก็ขอให้น้ำเกลือให้น้ำเกลือยังไม่หมดแล้วก็ ดูอาการไปนะครับเอาเลือดไปตรวจเอาอะไรไปตรวจเพื่อความชัวร์พรุ่งนี้ก็ออกจากบ้านได้ออกจากบ้านว่างั้นพรุ่งนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วครับ
ค่ะ โดยอาการเขาเป็นไงบ้างสดชื่นไหม
ก็สดชื่นนะให้น้ำเกลือแล้วก็สดชื่นคือความดันก็กลับมาปกติแล้ว นะครับ
พรุ่งนี้ก็ออกได้แล้ว
ครับผม
เอา มากันหมดกลับกันหมดเลยล่ะ <laughs> ก็มีน้องสุภาพนะคะเป็นคนเฝ้านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวฉลองต้อนรับตะแหวงกลับบ้าน เปื่อยหรือยังคุณป้า
น่าจะเปื่อยแล้วจ้ะเพราะว่าเห็นมันร่อนๆหน่อยแล้ว
<laughs> ต้มกี่ชั่วโมงเนี่ย
อ่า แล้วเสร็จแล้วทีเนี้ย ป้าก็จะใส่นี้ก่อน
โอ้จนน้ำงวดเลยเนาะ
จ้ะ เนี่ยอันนี้พริก เอาแซ่บๆแล้วก็นี่คือเราให้กินเป็นผักเลยนะคะ ผักติ้วจ้า ใส่ให้เป็นผักแล้วก็จะได้รสเปรี้ยวด้วย
เราไม่ต้องใส่ความเปรี้ยวอื่นเลย
จ้า
จริงๆปักติ้วเนี่ยแกงกับปลาอื่นก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะได้ต้มปลาช่อนก็ได้แกงเห็ดก็ได้จะได้หมด
ปรุงรสยังไงป้าใช้เกลือเหรอ
ใช้เกลือนี่นั่นเลย
กินได้ยัง
อุ๊ย
แล้วมันเห็นยังไงอ่ะ
เชื่อมเข้าโทรศัพท์
อันนี้จะดักดูใครนะคะ
เอาไว้ดูพ่อ
เอาไว้ดูตาแหวงเหรอคะ
อันนี้ตัวกล้องตัวบนนี่กล้องตัวล่างหมุน
แล้วมันหมุน่
นี
รอบทิศทางเลยเหรอ
ใช่หมุนได้รอบทิศทาง
ผู้สูงอายุจำเป็นต้องมีเนาะ
เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้700แต่อันที่ตั้งอยู่ที่บ้านน่ะ500แต่เดี๋ยวจะเอามา
ตอนนี้จะดูพ่อทางโทรศัพท์
ตั้งไว้ดูแม่วันหนึ่งแม่ตก <laughs> แม่ตกใจ
แล้วมันพูดได้ยินเสียงด้วยไหม
ได้ยิน
อ๋อได้พูดกันได้ด้วยต้องบอกเขาไว้อ่ะว่าลูก
คุยกันรู้เรื่อง
เห็นแล้วก็จะดูแล้วก็คุยกันได้
ตะโกนมาตะแหวงตกใจ
กลางคืนยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ถ่ายรูปให้แม่เหรอ ไหนผักติ้วดูสิ
นี่ไงผักติ้วนี่ไง นี่ ผักติ้วเอามาปลูกไว้
ผักติ้วมันจะทำให้เปรี้ยวอ่อนๆแต่ไม่ได้เปรี้ยวมาก
เอามาปลูกไว้ในสวน
เจอปริมาณเตียง
ชมดอกคูณแม่ทองนาคเขาหน่อย
โอ้ยบานท้าทายตั้งแต่เมื่อคืนน่ะคุณรัชนี
กลางคืนว่าสวยนะกลางวันสวย กลางวันสวยกว่า
กลางคืนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งสวยนะ งามพี่พรกินกาแฟยัง
ว่าจะไม่กินโอ้มีจะเลิก
เหรอ
มันมีกี่อย่างที่ลุงพรอยากจะเลิก
กาแฟก็จะเลิก
ฮะ หนึ่งกาแฟ
แน่ๆกาแฟนี่แหละ
และที่ไม่แน่ <laughs>
กล้วยตากจะเลิกนะ อร่อยอ่ะ
เลิกไม่ได
เป็นประโยชน์นะ
้ โอ้ดอกคูณคุณยายทองนาค
กาแฟกล้วยตาก ยามเช้า วัดเก็บอะไรนะพี่วัน
เมื่อกี้ครับ
มะเขีย
เก็บมะเขือ แล้วก็พริก
แล้วก็มะละกอ
มะละกออีกแล้วครับท่านผู้ชม
ทั่ว
มีถั่วด้วย
มีถั่วด้วยเหรอ
มีถั่วด้วย
อาทิตย์หน้าเนี่ยจะเยอะ
ถั่วฝักยาวนะ
ครับ ออกไม่ตรงเลย
พอดีเลยอ่ะ สงกรานต์ตำถั่วใช่ไหม
งั้นเนาะ
สนุกเลยล่ะ
ใส่มะขามเปียก
เมื่อคืนนี้นั่งคิดเกมกับพวกไอ้ปาย ได้หลายเกมเลยนะ สงกรานต์
เรื่องสงกรานต์อ่ะนะ
หันษาเลย ให้แบ่งเป็นสีสองสี เสร็จแล้วก็
คนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหเยอะนะ เสร็จแล้วก็แข่งเกมหลายเกม อย่างฮา
จริงเหรอ
กติกาต้องเป๊ะนะครับ
ฮะ
กติกาต้องเป๊ะนะ
ห้ามอารมณ์อร่วยนะ
ว่ายน้ำปีกายนี่โอ้ยตลาด เพี้ยนก็ใส่ชูชีพหมดตลาดแก้เสียก็ไวกว่าเพี้ยนสิ
อ่า
เออ
สำราญไป
ทำไมเสื้อชูชีพมันทำให้ช้า
เอามันถ่วง
ทวงไงมันทวง
อ๋อ
ชูชีพมันไม่ได้เอาไว้สำหรับว่ายน้ำนะ เอาไว้สำหรับลอยน้ำ ประคองชีวิต
เหรอ
แล้วถ้าใส่ชูชีพเนี่ยอย่าไปเที่ยวว่ายน้ำนะมันเหนื่อยมันไปไม่ไป
ผมว่าย
บอกว่า
ชีวิต
แพ้ด้วยชูชีพนี่เลย
ไม่ไปไหนเลย
บางคนไปใส่ชูชีพแล้วว่ายในทะเลมันว่ายไม่ไปนะ มันช่วยลอย
ลอยไว้
มันลอยไว้รอความช่วยเหลือ
ประคองตัวไว้
แล้วชูชีพก็ไม่ได้ลอยไว้ forever ตลอดกาลนะมันมีชั่วโมงของมันนะ
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วแต่ขนาดด้วยนะคะ
แล้วแต่ความหนา
มีโอกาสจมด้วยเหรอ
มีโอกาส
จมเนี่ย
แล้วแต่วัสดุด้วยนะ
แล้วแต่ความหนาของโฟมการอัดแน่นของตัวโฟมถ้ายิ่งอัดแน่นมันก็จะอยู่ได้นานหน่อย
ใช่ค่ะแล้วแต่ชนิดแล้ว
ถ้าโฟมบางๆเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดสภาพมันก็จมเหมือนกัน มันมีช่วงเวลาของมันอยู่
ต้นนี้เหลือ4 ลูกเองอะ จัดเลยไหม
มันให้ต้นนี้
โอ้
นี่ไงสุกเลี้ยง
อุ้ยมันคือน้ำดอกไม้ไหม
เอ้ยอันนั้นเขียวเสวยจ้า
อู้อย่างอร่อยนะเขียวเสวยเนี่ย
เขียวเสวยจ้ายิ่งสุกยิ่งหวานนะ แล้วกินกับไอ้ข้าวเหนียวไอ้ข้าวเหนียวมูนเนี่ยโอ้โห สุดยอด
แต่มันไม่ถึงขั้นสุก
แต่เขียวเสวยกินแก่ก็อร่อย
เดี๋ยวมันร่วง
กินแก่ก็อร่อยนี่เดี๋ยวตัดไปให้คุณแม่ทองนาค อ่ะตัด ปั๊บ
เอ๊ะละมุดอุ้ยละมุด
นี่ไง
เฮ้ย
ยังไม่แก่ยังไม่แก่
ลูกใหญ่กว่าอันนู้นเนาะ
ใช่
ดินดีกว่า
อันนี้คนละพันแล้ว
เหรอ
อันนี้เพราะว่าพันลูกกลมเห็นไหม
ตกลง
อันนี้น่าจะเป็นละมุดพื้นถิ่นของเมืองเพชรครับ
ส่วนใกล้ๆตรงนั้นที่ดกๆอ่ะพันอะไร
อันนั้นมาเลยอีกอันหนึ่งที่ปลูกไว้แล้วดกเป็นความชอบส่วนตัวของผมมากๆก็คือจะสังเกตเห็นว่าผมมาอยู่ที่นี่ ต้นไม้ชนิดแรกที่เอามาปลูกก็คือมะม่วงหิมพานต์ มะม่วงหิมพานต์นี่ฮะ แล้วปีนี้ดกอย่างมาก ที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำกินเขาเท่าไหร่ โอ้คนมากล้ามดีแท้วะ
แล้วจะกินยังไงอะ
ตอนนี้ล่ะปีนี้ล่ะผมจะหาวิธี
ให้ลุงกินยังไงลุง ผมไม่เคยทำเมืองเลยมามีฮันแล้ว
นี่จะบอกนี่คุณรัชนี
ดูดิ
นี่มาดู เวลาเขาสุกเขาจะหล่นอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย พอเขาหล่นอย่างนี้นะครับพี่พร ช่วยเก็บไว้ให้หน่อย เราจะเก็บใส่ถุงเอาไว้นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่เราจะเอาคือไอ้เมล็ดเม็ดตัวนี้นะ แล้วเราก็จะเอาไป คั่วใส่กระทะ
คั่วหรือเผามันต้องเผาเลยมั้ง
เผาก็ได้คั่วก็ได้เขาใช้กระทะดำๆ
ทำไมเม็ดมันเบา
เสร็จแล้วก็เอาทรายลงไปใช่ไหมเอาทรายลงไป
อ๋อคั่วก็ได้เหมือนเกาลัดเหรอ
แล้วก็คล้ายๆเกาลัดจนกระทั่งเขาดำอ่ะแล้วก็เคาะ แตกก็กินข้างใน
<laughs> คืออยากแท้
ของที่มันอร่อยก็ยากไม่งั้นมันจะแพงเหรอครับคุณรัชนีคุณว่าโลเท่าไหร่ครับ
เป็น
โลละ1,000 กว่าบาทนะ มะม่วงหิมพานต์นี่โลละ1,000 กว่าบาทนะ
มันแพงกับไอ้วิธีการทำกินนี่แหละเนาะ
ไม่มันอร่อยด้วยคนนิยมกิน
ป้านบักเขือมันบักเขือตอแหลบ่ลุง ต้นน้อยต้น
เอา เป็นยังไงเด้อนี่
เด็ดยอดอะ ลุง ตัด กำลังออกดอกเลย
เอ๊ะต้องตัดแว่นตาละมั้งลุงพรเจ้า
ตัดคนเมื่อกี้ไปตัดมันซะแล้ว
อุ้ยมะเขือขาวค่ะ
ไม่ค่อยดกนะคุณรัชนี
แถวนี้ที่เราปลูกน่าจะ2 เดือนนะลุง
ไม่ค่อยดกนะมะเขือขาวอ่ะ
มันเริ่มเป็นครับเริ่มเป็น
โอ้ยมันยังน้อยอยู่
โอ้ลูกเบ้อเร่อเลยนี่
มะเขือขาวดีมากเลยอ่ะกรอบ
นี่
มันกำลังเพิ่งเป็น
ลูกสวยด้วยนะ
เดี๋ยวลองกินดูนะว่าจะเหมือนกับมะเขือลายคางกบเราไหม
จำได้ไหม
น่าจะอร่อยเนาะ
จำได้ไหมที่เราปลูกวันนั้นแล้วพ่อใหญ่แสวงมาโว้ยไม่ได้กินดอกสินะ เห็นปะ
ไม่อยากกินดอกดิ
เพิ่นวายานมันบ่งามบ่นี่ปลูกหยังก็บ่งามที่ไหนได้
ดินเขาปรับสภาพเรียบร้อย
ปลูกอะไรก็งามนะพี่พรนะ เพราะว่าพี่พรเขาดูแลดีไง เนี่ย เรามีทางน้ำอีกทางหนึ่ง สำหรับบ้านเรานะฮะ
คืออะไร
ทางน้ำ
อุ้ย มีการขุดลอกคูคลองแถวนี้ด้วย
ลุงพร กับสำรินเขาขุด
ขุดอะไรอ่ะเดี๋ยว คืออย่างวะ
คือแต่เดิมเนี่ย เขามีการวางท่อจากคลองชลประทานฝั่งนู้น ข้ามมาที่ดินนี้อยู่แล้ว
อ๋อฝั่งนู้นคือคลองชลประทาน
คือเขาวางไว้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาซื้อแหละ
อ๋อเขาจะทำนาใช่ไหมตรงนี้มันเป็นที่นาแล้ว
ใช่ เขาวางไว้ตั้งแต่เขาทำนานั่นแหละตอนนี้ตอนที่เรามาขุดเนี่ย
อ๋อ มันเป็นท่อเนี่ย
ตอนที่เรามาขุดเราลืมดูท่อนี้
อ๋อเราก็ปิดไว้ <laughs> เราปิดแล้วเราปิดไว้ใช่ไหม
เราก็ขุดมาถมเลย ใช่ครับเราขุดมาถมมาเราไม่รู้ไง แต่พอไปดูปากท่อทางโน้นพี่พรเขาก็เลยเอาไม้มาแหย่ ท่อดูมันมาถึงนี่แกก็เลยมาขุด
อ๋อ กลายเป็นลงเอาแล้วน้ำมันไม่ไหลอะตอนนี้เพราะอะไร
แสดงว่าน้ำทางโน้นน้อยกว่าในสวนเรา
อ๋อมันเป็นอัตโนมัติเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าน้ำทางโน้นสูงกว่ามันก็จะไหลเข้า
อ๋อ
ถ้าน้ำทางโน้นเตี้ยกว่าเราก็ปิดคลองของเราไว้
อ๋อ
นะฮะ
เออเห็นไหมน้ำด
ก็เอาอีกเป็นอีกีช่องทางหนึ่งสำหรับการเปิดน้ำเข้าน้ำออกเราสามารถระบายน้ำออกได้ด้วย นะครับถ้าเราอยากจะระบายน้ำ
นี่นะคะ นี่คือคลองที่ขุดนะคะ
เลยก็เก็บไว้อย่างนี้แหละ
ก็ไม่ต้องวางท่อก็ได้เนาะ
ไม่ต้องวางหรอกชอบแบบนี้
เอาหมานบลนันไส้นะ หมานจักเทือบอ
มีปลาเขาบ่
<laughs> ปลาบอลงจักเทือติ
ต้องฝนตก ถ้าฝนตกเมื่อไหร่แล้วก็ปลาดุกปลาช่อนวิ่งเลยนะเนี่ยทำคลองอย่างนี้ไว้เนี่ย
จ้ะ โอ้ย
เนาะพี่พรเนาะ
คลองก็งาม คุณตาแหวงกลับมาแล้วค่ะ เป็นยังไง
อยู่ใสล่ะอยู่ใส
โอ้ คุณตา
เป็นไง
อย่าบ่ได้มาเท่าเว้ย
เอา
อ่ะไปอาบน้ำก่อนเหรอ
ไปอาบน้ำก่อน
โอ้ยสดชื่นจะโหหน้าตาแจ่มใส
ไหนคนป่วยเป็นยังไง
ความดันไม่ขึ้นไม่แล้ว
ลงอีกแล้วเหรอ
ดูคุณตาเดินหน่อยเดินโชว์หน่อย ค่อยๆนะค่อยๆเคลื่อนไหว นอนนานไง เดินขึ้นรถได้ใช่ไหมพ่อ
ปกติครับขึ้นได้
โอ้ปกติหมดเลย
ปกติทุกอย่างยกเว้นความดันไม่ค่อยขึ้น
<laughs> แต่ปกติพ่อต้องความดันสูงนะแต่นี่พ่อความดันต่ำ
กว่านี้มันจะสบายกว่านี้
มันไม่รู้สึกเป็นยังไงอ่ะพ่อ
มันรู้สึกว่ามันไป
วิ่งวิ่งไหม
นั่งนานๆน่ะ
เปล่ารู้สึกวิ่งวิ่งไหมเดินอ่ะหรือปกติไหมเนี่ยเดินอย่างเงี้ย
ปกติ
อ้าวปกติ เอ๊ะเครื่องวัดความดันหมอเสียเปล่า
<laughs> เอ้าทำไมแปลกมากเลยเนาะ
เครื่องวัดความดันเขาเสียเปล่า
ไม่รู้
ชื่อจะ
หน้าตาก็สดใสนะเนี่ย
สรุปคือจะไปตรวจตานะแต่ได้ความดันต่ำกลับมา
ได้เรื่องความดัน
หมอบอกว่าสาเหตุที่ความดันต่ำเพราะว่า
งง
ด้วยวัยที่สูงขึ้นแล้วเลือดเนี่ยบางทีมันอาจจะมี หนืดมั่งอะไรมั่งมันใช่มันก็จะทำให้ร่างกายคนที่สูงวัยขนาดนี้มีโอกาสที่จะเป็นความดันต่ำได้
เลือดเนิร์ด อ๋อ
ตาดีแล้วเนี่ยนะหน้าตาก็สดใส
อ๋อ ตาก็ไม่แดงแล้วหายแล้ว FC จะได้ไม่เป็นห่วง
อาบน้ำ
อ้าวพักผ่อนอาบน้ำพักผ่อน ออกมาจากโรงพยาบาลก็เจริญอาหารเลย โอ้ยว่ามันผู้ป่วยดอกนี่ ผู้อยากพักผ่อนตัวนี่โดนน้ำเกลือตัวบวมมาเลยอ่ะ
เราก็กินข้าวมาตั้งแต่เกิดแล้วนะกินนานมาต้องเปลี่ยนแล้วก็
ยัง นะ
ขยันเดินอ่ะตื่นเช้าขึ้นมาเดินหัวสวนท้ายสวนทางหัวสวนท้ายสวนเนี่ย
ใช่เพื่อให้ความดันเขาหัวใจ
ให้ร่างกายมันได้ทำงาน
ให้หัวใจเขาสูบฉีด
ใช่
เวลาอยู่นิ่งๆนานๆหัวใจก็ทำงานอ่อนด้วยนะเพราะว่าเราไม่กระตุ้น
เป็น
เนาะ
ไม่งั้นเขาจะแนะนำให้เราไปออกกำลังกายแหละ
ใช่ให้เดิน
ไปเล่นบอล
พ่อต้องกลับมาเดินอีกแล้วนะ
โลก
ต้องกลับมาเดิน
สมัยก่อนพ่อเดินเนี่ยเป็นไงความดันขึ้นใช่ไหม
ใช่
อยากให้ความดันขึ้นไม่ยากเลยพ่อใหญ่แหวง
<laughs> แต่เดินอย่าให้ถึงขั้นเหนื่อยมาก
ห้องพ่อก็บอกเลย
ยาง หลายๆ
น้ำ
หมอยังบอกเลยเว้ยความดันขึ้นเนี่ยแสดงว่าเดินมาเหนื่อยใช่ไหมเนี่ยนะ
ใช่ไหม
พอเห็นเองว่าความดันขึ้นไม่ยากหรอกว่า
ขึ้นไม่ยาก
บอกเราบ่เสีย
พ่อจะทำให้ความดันขึ้นยังไงคะ
เอาก็ยังว่าสิย่างจากหน้าโรงพยาบาลลงมาทางใต้นี่ก็ขึ้นแล้วลง ความดันน่ะเจ้าเฮ็ดให้ลงแล้วมันยากอ่ะ
เอาจริงๆนะตอนที่เราป่วยโควิดใช่ไหม หมอบอกว่าให้เดินรอบๆห้องหน่อยแล้วก็วัด
เอาบ่อิ่มบอกเปิดตู้กับข้าวบัดนี้
หาของหวาน
หาของหวาน
เอาไปกิน
อะไรอะตาน่ะนะ
มิม
มิมคืออะไรคะ
ผึ้ง
อ๋อ มิมคือผึ้ง มักบ่
มักยุ่นแล้วแต่ว่าเขาว่าให้กินวะ
ไผ่บ่ให้กิน
ก็เล็ก
อ้าวกินได้พ่อ พ่อกินได้ทุกอย่าง มายางโซ่บกระดาษบัดนี้
สารพันบ้านน้องฮีรัชนีน้องฮีใหญ่
กำภูนุ่มประทายมานำเจ้าสาวน้อง กำภูนุ่มประทายมานำเจ้าสาวน้อง
สาวน้องฮีสาวน้องฮี
หามาเบ้าข่าวเป็นผู้ข่าวเป็นผู้เสีย
ตื่นนอนตอนที่สี่มาอ่านข่าวตอนที่ห้าตื่นนอนตอนที่สี่มาอ่านข่าวตอนที่ห้าตอนที่ห้าตอนที่ห้า จนว่าแฟนแลนนี้รัชนีกิกกับป้า
ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยป้ากิกเลยนี้